สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศ พบมาพ้อกับช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื่อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านพินใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหามาหาสาวพรสาววาสก็บ่เคยมาจ้าเทื่อกำลังมาเป็นครั้งแรกก็ได้มาหาสาวพรตัวจริงเนาะก็บ่ฮู้ว่า เป็นเฮ็ดหยังเด้เนาะก็เห็นเพิ่นอยู่เฮือนพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเวเลยเพิ่นนี้เนาะ ก็ไปถ่ายทำขึ้นเลยสาวาสก็มาเป็นครั้งแรก ก็ ก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับไปเบิ่งไปส้มกันเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าหลายขอขอบคุณขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็ไปโอ้ลมทักทายสบายดีสาวพรนำกันเลยคนคือสิฮู้ดีเลยเนาะ เอฟ ซี สาวพรก็เป็นคนที่ฮู้จักกันหลายๆคนที่ช่องอื่นที่เขามาถ่ายทำเนาะ มาถ่ายทำกันหลายคนอยู่แต่ช่องสาววาสนากำลังมาเป็นครั้งแรกนี่แหละเนาะ ก็เลยก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาได้ เอฟ ซี เห็นก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะ กลับไปเบิ่งกันเลยไปทักทายสบายดีขึ้นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยสบายด
สบายดี
โดยสบายดี
ีสบายดี โดย
นี่ก็มาหาสะพรคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย
โดย
โดย
คือว่ามาอัปเดตอยู่ตอนนี้สะพรเพิ่นกำลัง ปลูกสร้างเนาะสะพรเนาะ
โดย
คือมุงหลังคาก็แล้วประมาณ
เฮ็ดโครงหลังคา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะสะพรเนาะ
มาเกินครึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ทางสาววาสนากับน้องพลอยก็ยังบ่เคยมาจ้าเตือเนาะก็เลยมาเป็นครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกวันนี้
<laughs> แม่น
โอ
ก็เลยบ่ยังบ่
โดย
้
ฮู้เลยว่าอันสาวพรเห็นแต่ในช่องอื่นลงเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ได้มาเห็นตัวจริงแน่เนาะบัดนี้
เห็นหลายช่องแฮงเนาะโดยก็ได้มาถ่ายตัวจริงเป็นครั้งแรกเนาะ
โดยเพิ่นก็
เดี๋ยวเห็นตัวจริงนี่งามกว่าอยู่ในคลิป
เพิ่นก็
โอ้
โดยเพิ่นก็งามอยู่เนาะคือเก่าเนาะ
เห็นก็แบบในคลิปเลยเนาะ
โดย
ตัวจริงเพิ่นแบบใดในคลิปก็แบบนั้น
โดย เฮ็ดเฮือนบ่อันนี้น่ะ
โดย
เฮือนเจ้าเองบ่
โดย
โดยกำลังเฮ็ดจ้างช่างเนาะ
จ้า
โดย ยังไงเนาะเพื่อนเนาะ
บ่ใหญ่สองห้อง
สองห้อง
โอ้สองของคันห้องก็แถวทาง
คันห้องหนึ่ง
อื
โอ้
ม
ไป
คือว่าคันเรียบร้อย
โดย
เฮ็ดตั้งได้หลายปีแล้วบ่
พื้นพื้นเพแล้วบ่
ติดทางเลย
โดยหลายปีแล้ว
พื้นทางในเท่เลย
ปีแล้ว
โอ้
เพเรียบร้อย
มากไง สองห้องกันไง
งามเนาะทรงทันสมัย
หนึ่งสองสาม
<laughs>
เอออันขอโทษท่านสะพร เอฟ ซี ทางใดเด้สะพรช่วยเหลือนี่เนาะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกมาเนาะมีแต่ผ่านช่องของเบาหลาวเพิ่นแหละแบบมาช่วยเหลือผู้ใหญ่ใจดีก็เราก็เพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกเสียงหยังเนาะ
โอ้เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวลาวพาเพลิน
โดย
โอ
เพิ่นก็บ่เอ่ยชื่อเสียงเรียง้นามเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ไปซื้อคิดว่าแบบเป็นคนพิเศษของสาวพรหั้นนะ
เนาะ <laughs>
โอ้โดยโดยโดยหมายความว่าเพิ่นช่วยนี่ยังบ่ทันได้รู้จักกันบ่นี่
โดย
อืมคือหลังคาฉันก็แม่นเลยบ่สาวพร
แม่นค่ะเพิ่นก็ช่วยแต่ละขั้นตอนช่องทำเทื่อแล้วเพิ่นมาช่วย
โอ้
เป็นซอยเป็นขั้นตอนขั้นตอนบ่
โดย
ก็ดีเนาะนี่
พอแล้วก็ชุดหลังคานี่แม่นเพิ่นหมดเลยเนาะ
โดยมีแต่เป็นแบบว่าเพิ่นช่วยกระเบื้องหั้นนะไม้นี่ก็เป็นของเรา
โอ
เอาไม้เอาไม้ซื้อเจ้าของซื้อ
้
โดย
เป็นซอยกระเบื้องเอาเนาะ
คิดว่าแบบ
ไม่ได้ก็ไม่ร้อยได้งาม
หลังคาของเพิ่นหมดเลยอ่ะเพิ่นเคยโทรมาคุยมาลมอยู่บ่สาวพร
บ่
บ่เคยทักเคยลมเลย
บ่
โอ
บ่เคยเลยเนาะ
้ บ่เคยลมบ่เคยคุยกันจักเทื่อ
<laughs> โดย
ก็เว้าง่ายเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแบบบ่แสดงตัวเนาะ
เลย
เลยเลย
มีแต่ผ่านช่องอันวาวลาวเลยเนาะ
โดย
อืมเห็นอยู่ทางช่องยังคิดว่าเป็นคนแบบพิเศษหรือสังสวยยังบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้คนพิเศษได้สาวพรมีแล้วบ่ขอโทษนำหลายๆ
ยังบ่มี <laughs> ยังตามหาอยู่
ยังตามหาอยู่คือเก่า
ยังตามหาอยู่เนาะ
โดย
เออ
ตามมาเป็นพิเศษเนี่ย
พิเศษยังบ่มีเลยเห็นนะ
ยังบ่พอเนาะ
โดย
คิดว่าพ่อคนพิเศษแหละนะ
ขอ อืมคือว่าว่าสะพรนี่ได้ดนสะพรเปิดใจนี่เนาะ
โดย
หาคนคุยนี่เพิ่นมาได้พี่น้องเอ้ย
แม่ เออหลายเดือนแล้วเนาะ
ยังบ่ทันมีคนคุยอยู่พี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี่ก็
เออยัง
สะพรนี่ก็
ว่างอยู่หัวใจ
แม่น
ยังว่างไง
ยังบ่เจอคนที่ใช่นะเนาะ
แม่น
แต่ก็มีอยู่บ่ที่แบบเพิ่นคนที่ทักมาโอ้มาลมนำล่ะ
ก็แต่ก่อนก็มีอยู่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เออหาเวียกหางานบ่คือเว้นแต่โดนแล้วบ่ได้ทักมา
<laughs> ก็เงียบไปเลยเนาะ
คุยแล้วก็หายเนาะ
โดย
อืมคือข้ามไปข้ามมาซื่อๆแทนที่ได้เป็นจริงเป็นจังเนาะ
แม่นยังบ่มีผู้ชัดเจนกับเรา
อืมโดย
เลย
อืมหมายความว่ายังบ่ได้ทันมีคู่ชัดเจน
โดย
โดยจริง
โอ้คิดว่าผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือเนี่ยเพิ่นคิดว่าเพิ่นเคยร่วมเคยคุยกันแล้วยังบ่ทันเคยคุย
ยัง
ยัง
ถ้าก็ขี่เห็นกายมาก็คิดว่าผู้บ่าวแล้วเนาะ <laughs> คิดว่าผู้บ่าวช่วยแล้วประมาณนี้
<laughs> เลย
คิดว่าสะพรเนี่ยเพิ่นมีคนดูแลแล้วบ่เนาะ
แม่นประมาณนี้แหละ
ยัง
อืมยังเนาะ
ก็ยังอยู่เนาะ
ทันมีเพิ่นว่า
ยังบ่ทันได้มีไว้พี่น้องเอ้ย
ถือว่าเพิ่นช่วยเหลือนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ทางช่องบ่าวลาว
โดย
โอ้
อืม
เพิ่นอยู่พังไทยบ่เนาะ
เห็นแต่เพิ่นว่าอยู่ฝั่งไทย
อ๋อ
โอ
ใหญ่ใจดี้จากพังไทย
อยู่ทางฝั่งไทย อ่าเพิ่นช่วยเหลือนี่สองสามครั้งแล้วบ่ซะบ่
โดย
อืม
เวลานี่เว้าลาวก็มาเบิ่งบ่มา
ก็
เบิ่ง
เพิ่นบ่ได้มาแต่โดนแล้ว
เพิ่นน่ะมาแต่โดนบ่
เพิ่นมาเอาเงินมาช่วยแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มา
อ๋อมีแต่มามอบเงินให้แล้วก็ให้เจ้าดูแลเองแบบนี้บ่
โดย
อ๋อคิดว่าเพิ่นมาดูแลครอบคลุมบ่แม่นเนาะ
โอ้
บ่
ย้านว่าแบบเพิ่นสร้างเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนี่แล้วเพิ่นมาจ่ายเงินบ่แม่นเนาะ
บ่มีแต่เพิ่นมาช่วยเท่าใดเราก็ขอเท่าใดเราก็ซื้ออันนั้นหั้นนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเอาเงินมาให้เลย
อ๋อ เพิ่นมอบเงินเป็นเงินให้สาวพรจัดการเองเนาะ
โดย
แบบเท่าใดบ่พอเราก็สะพรซื้อเองบริหารเอง เลย บัดทางหน้านี่ก็สิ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 ได้สะพรสิเทปูนแล้วก็เฮ็ดระเบียงบ่หรือว่าได้สิคั่นห้องอีกบ่
เฮ็ดระเบียงเอาแหละ
โอ
แบบบ่อน
ระ
้
นั่ง
เบียงแบบนั่ง
เย็นแหน่นะ
ระเบียงนั่งเย็นเนาะ
โดย
เพื่อสะพรบ่ธรรมดาเด้ใหญ่เด้
<laughs> เอ
<laughs>
อบ่ธรรมดาเด้
หนังว่าไงเลยเนาะ
แม่
เออ
ทรงบ่เล่นอีกทรงทันสมัยอีก
แม่น
คือออกแบบออกแบบเองใช่บ่หรือว่าเป็นเป็นอ้ายออกแบบให้บ่หรือแบบใด
อันก็ออกแบบเองแหละเนาะ
โอ
เจ้าของเจ้าของมั้กแบบนี้
โดยแบบว่าเออบางทีก็ คิดว่าเฮ็ดทรงแบบนี้มันแบบว่ามันใช้งบก็บ่หลายทำแบบว่าทรงแบบนี้เนาะ
โอ้แม่นอยู่การ
โดย ก็ใส่ไม้บ่หลายปานใดเนาะ
โดยถ้าเราใช้อันใช้อันทรงนี้เพิ่นก็สิใช้หลายงบประมาณ
โอ
แม่น
้กระเบื้องก็สิบ่หลายเนาะ
เพราะว่า โดย อันนี้มันก็สิ
นี่ใส่รวดเดียว
ลดลงแหน่
อืม คิดว่าเพิ่นแบบเพิ่นออกแบบให้ซัปพอร์ตเพิ่นก็ช่วยเหลือเลยบ่แม่นเนาะ
บ่ <laughs> ออกแบบเอง
<laughs>
เอกเอง
เออออกแบบเอง
โดย
หรือว่าซัปพอร์ตเพิ่นก็เป็นคนยุคใหม่ก็ออกทรงเรือนยุคใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
แม่
หรือว่าสังคมเพิ่นก็ต้องการที่ส่วนหลายเนาะ
โดย
มีแต่ส่งไปนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่ไสอยู่ไทยอยู่ลาวก็มักทรงนี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมแม่น
มันใช้งบบ่หลายหลังคาก็แบบมันเฮ็ดก็ง่ายเนาะ ทรง
ก็งามบ่แหล้ว
นี่ก็งามนำ <laughs> ถ้ามีเงินแต่งเนี้ยงามได้เนาะ
<laughs> มีแต่ทาสีเรียบร้อยมีกบสูงงามได้บัด
แคมทางอีกแคมทางใหญ่อีกเนาะ
ติดทางถนนใหญ่เลยเนาะ
สาวพรกินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
นะ
<laughs> ยังไม่ได้กิน
โดย
หากคือว่ามีแผนสิไปหาเงินนี่ยกเลิกเลยสะพรเนาะหรือแบบใด หรือว่าสิไปคือเก่า
ก็บางทีก็อาจสิแล้วก็สิได้ไปคือเก่าหั้นแหละ
โอ้สิไปทำงาน
เราอยู่ไปเราก็บ่ได้หยังเนาะเงินเราก็ต้องใช้เราก็ต้องไปคือเก่า ถ้าแล้ว แล้วบาดนะบางทีอันนั้นนี่บ่พอเราก็ต้องได้ไปหา
โอ
ไปหามาต่อเติมเนาะ
ถ้าเพิ่นบ่ได้ช่วยเราอะนะ
โดยโดยโอ้ยังสิไปทำงานอยู่
โดย <laughs> เคยอยู่
เจ้าเคยไปว่าไปทำงานนะ เคยไปไทยเนาะ
โดย
อืมไปไทยพุ่นแหล้วเนาะทำงานเนาะ
โดย
กรุงเทพพุ่นแหล้ว
ถ้ายังบ่พอให้ก็ได้ไปอยากได้เพิ่มเติมคำเพิ่นบ่ซอยก็ได้ไปเฮ็ดเองหาเองเนาะสร้างเอง
แม่น
ถึงว่าเพิ่นสิช่วยก็ต้องได้ไปคือเก่าเนาะเพราะว่าก็ต้องหาเงินคือว่าแหละ
โดย จักเพิ่นสิช่วยเราส่ำใดเนาะ
แม่นเราสิอยู่คอยไปไว้ซี้ก็บ่ได้เนาะ
แม่
แม่น
เพราะว่าลูกก็สะดวกสบายลูกใหญ่แล้วว่าลูก
ใหญ่แล้ว
ก็ใครแน่แหละเนาะ
ก็ใครแน่
อืมโดย
ลูกจักคนน่ะลูกเจ้านะ
คนเดียว
อืมเพราะว่า
มีหญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ลูกก็ใหญ่แล้ว
อ๋อ
ก็สิสะดวกสบายไป อ่าถึงเวลาคือว่าแหละเนาะ
โดย
ที่แรกอะเราอาจสิ ยัง คับแคบอยู่คือยังไปบ่ได้ก่อนเนาะ
โดย
อันนี้ก็ กว้างขวางขึ้นมาก็ลูกก็สบาย พ่อแม่เราก็ แข็งแรงขึ้นประมาณนี้แหละก็เลยอยากไปเนาะ
โดย
โดย
<laughs> แต่ว่าก็ทุกคนมันก็ต้องหาเงินน่ะเนาะ
โดย
โดย
ต้องทำงานคือว่าแหละ
หักสร้างนี่แต่คนสร้างบ้านเฮาเนี่ยบ่สร้างเฮ็ดเฮือน
แม่นพ่อตัวเองแล้วก็บ้านเรานำช่วยกัน
โอ
โอ้้
โดยโดย สร้าง เรือนเลยเนาะ
โอ้ซื้อว่าที่แทงมาสร้างกับเฮือนเลยซะเนาะ
โดย
โดย
อืมโดย
ถ้าช่างช่างอื่นนี่ก็ยังแพงเลยเนาะเดี๋ยวนี้ค่า
แม่น
อืม
สร้างกับซื้อเครื่องจนจะทำกันจน
ส่ำกันแล้วถาม
ซ้ำกันเลยเนาะ
เผลอๆแบบว่าค่าแรงค่าช่างอีกแพงกว่าแม่นถามแล้วป๊าโธ่
แพงกว่าเนาะ
โดย
ว่าขนาดปีกายนี่สาวาเทนเนาะหลังคาเฮือนนี่แพงนะเป็นเฮ็ดนะแพงกว่าซื้อเครื่องอีก
อันนี้ก็ถามเพิ่นแล้วว่ามุงซื่อๆก็ถามช่างเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสามหมื่น
โอ้
ถาม
โอ้มุงไปที่ชุดหลังคา
สุดหลังคาซื่อ
แม่นแต่แต่หลังคาซื่อๆนั่น
โอ้สามหมื่น
แม่น
แม่นแล้วเนาะ
โอ้โดยโดยโดย ถือว่าแพงพอสมควรซะเนาะ
โดย
ถือว่าจ้างคนตัวเองก็ขายงานก็บ่แพง
แม่น
ก็ลดลงมาแล้วจากสามหมื่นก็ลดลงมาอีกเนาะ
เราก็ ก็ขอเพิ่นนำเนาะอาศัยแบบว่าเออต่างหากัน
โดย
อืมต่างหากัน
เราก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะคือว่าไง
แพงไปได้ก็ได้ย่างแหละเนาะเฮ็ดได้ซะ
แม่น
เป็นเพื่อสิได้เฮือนดังหนึงนี่ก็เพ้อเพื่อผู้พี่น้อง
แม่นเนาะ
ต้องใช้งบประมาณบ่แม่นน้อยๆเนาะสมัยนี้ของแพง
แม่น
อีกทรายทุกอย่างเลยแพงหมดเลย
โดย
คือได้กับคนช่วยเลยบ่สะพอน คือดินคือหยังเพิ่นช่วยหมดเลยบ่ไปแล้ว
อันนี้ บ่อันนี้ก็เป็นของเราเอง
โอ
อืม้
อืม
เจ้าเจ้าซื้อมา
โดย โดย
ซื้อเองเนาะ
อืมเราซื้อเองพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วก็เราบริหารเองเบิ่งแล้วมันบ่สุกบ่พอบ่ทันแล้วก็ จัดการเองเนาะ
โดย
เพิ่นก็ซอยไปน้ำเนาะ
เรา แม่นเราก็
เพิ่นก็ช่วย
เงิน
รอแต่เพิ่นก็บ่ได้เนาะอันนี้
เสริมมา
แม่น
เป็นเรือนของเราหั้นนะ
แม่นอยู่
มือคำคนบ่ซอยก็ได้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
บางทีเพิ่น แม่นบางทีเพิ่นบ่ช่วยมาเด้
อืม
เราก็บ่ได้หวังอิหยังหลายกับเพิ่นดอกเพิ่น
แม่น
โดย
ช่วยส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ซอยก็ดีเนาะ
โดย
มีขออนุญาตถามสะพรอีกจักหน่อยเนาะ
โดย
โดย
<laughs> แต่เป็นความในก็ขอโทษนะ คือเพิ่นช่วยหลังจากสะพรแล้วเฮ็ดปึ๊บเพิ่นช่วยแล้วเพิ่นอยากล้มอยากคุยได้สะพรสิคุยสิล้มเพิ่นอยากเอานี่นะ
เอ้าอันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะอนาคตเนาะอันนี้จักเพิ่นจักสิคุยตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังกับเฮาเนาะ
อืม
เลยก็จักบ่ทันว่า
อืม
เออก็คันเพิ่นจะคุยก็คุยเนาะได้จ้ะ
หยังเนาะ เลย
ก็คุยกันไปเบิ่งเออเฮาสิเข้ากันบ่อิหยังอะเนาะ
โอ้
เลย
บางทีเพิ่นก็ยังบ่รู้จักตัวตนของเฮาเนาะถ้าคุยไปเพิ่นโอ้ยบางทีรับบ่ได้ก็มี
เห็นเห็นแต่ในคลิปเนาะ
แม่นคนเฮาบางทีเห็นในคลิป้ว่าโอ้เป็นอันนี้ถ้ามาคุยตัวจริงเด้คือบ่คือในคลิปเพราะว่า
โอ
แม่
โอ้ที่เข้ากันบ่ได้ก็มีเนาะ
แม่นบ่บ่แม่นว่าเฮาสิว่าเลือกเพิ่นเพิ่นก็เลือกเฮาคือกัน
แม่น
หมายความว่าปัจจุบันนี่มีแต่เพิ่นเห็นเฮา
แม่น
ที่เจ้านี่บ่เห็นเพิ่น
แม่น
โอ้ เออ ก็ยังบ่ฮู้ว่า อ่าเพิ่นถ้าเพิ่นอยากร่วมอยากคุยกับท่านละว่าเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ก็ แบบว่าผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ช่วยโอ้โดยโดยโดยพี่น้อง คือว่า เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางพุ่นแหละทางช่องเบาลาวพาเพลินเนาะพี่จันเนาะมา
โดย
โดย
ช่วยคือว่าต่อเติมเฮือนสาวพร
โดย
คือว่าหลังคาก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยอีกประมาณจัก สองสามมื้อคือสิมุงแล้วไปจักนี่เนาะ
เออ
แม่น
ยังแต่ด้านหน้าด้านทางใดนี่แล้วแล้วเพิ่นว่า
อันนี้สำเร็จ
ถ้าแล้วหลังคาน่ะก็โล่งอกโล่งใจเลยเนาะ
ด้านหน้า
โดย
หลังคาเนี่ยแหละสำคัญกว่าหมู่
แม่น
เพราะเราต้องใช้บาทเดียวเด้หลังคา
อืม
ถ้าพื้นถ้ายังเราก็เทื่อละน้อยก็ได้
เทื่อละน้อยเนาะ
ค่อยเฮ็ดเอาเทื่อละน้อยเอาเนาะ
แบบลักษณะก็อาจจะเทื่อน้อยก็ได้เนาะ
โดย
แบบอ่าเวลาโบกเนี่ย
ก็โลก็เลยค่อยบ่มีจังปูใครแน่เนาะ
โดย
เออหลังคาบ่แล้วลงมาก็ฮือไปบ่แห้งเลยเนาะ
<laughs> อยู่บ่ได้ครับบ่มีหลังคา
แหม ก็สำเร็จแล้วก็ดีใจนำสาวพรเนาะ
โดยดีใจนำเพิ่นนะเนาะ
โดย ดีใจนำเพิ่นที่ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮือนกันเนาะ
การไปสิแล้วแล้วเนาะ
แหมคือว่าทีมเฮากับทีมงานก็มีแต่รอฟัง
แต่
แม่น
ข่าวดีสาวพร
โดย <laughs> ว่าสิ
พี่น้องเอ้ย เออ
เรื่องสร้างนี่ก็สำเร็จติ
เป็นอะไรต่อไปอนาคตเนาะ
โดย
แล้วปุ๊บก็ขึ้นปั๊บแล้วสาวพรเรียไปได้คือว่าหามาหาบ่หา หาปีงามมืองามบ่
อันนี้เราก็ขึ้นก่อนแล้วขึ้นเอามือเอาหยามแล้วขึ้นแบบว่าทอเอื้อน้องแบบครอบครัวซื่อๆขึ้นเอามือซื่อ
โอ้ แบบได้ได้มือได้มือจกมืองามเลยคือแต่พี่น้องคันขึ้นแล้วกันแล้วขึ้นเอามือไว้
โดย โดยถ้าเรามีเงินมีหยังก็เออจังบอกอันคนแบบเอื้อน้องทางไกลหั้นนะ
เฮ็ดอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดยเพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วเด้
โอ้ขึ้น
ก็ได้ขึ้นเอามือเอายามมันเนาะ
ที่ปีนี้บ่สาวพร
ขึ้นแล้ว <laughs> วางคำออกใหม่คำหนึ่งเอาเมื่อกี้
โอ
โดย้
ครับ
เดี๋ยวนี้สะพอนขึ้นไปนอนแล้วเนาะ
โดย ขึ้นกะให้พ่อไปนอนท่าพ่อยังบ่ทันแล้ว
โดย
สะพอนย้านเด้เนาะ
โดย
<laughs> เห็นผู้สาวผู้สาวเจ้านั่นเลย
แล้วหลังคาก็ยังบ่แล้ว ก็ย้านแหน่
อืมโดยๆๆคือทางในนี่ก็โบกสาบแล้วแล้วว่าสะพอน
โดยแล้วแล้ว
โอ้ทางในก็โบกสาบแล้วแล้วเนาะ
ข้างนอก
โอ้ไปต่อเติมทางนอกซื่อๆซะเนาะ
โดย
หักคาดคะเนว่ายังอีกเท่าใดสะพรสิพอนี่
เว้าบ่ได้เนาะมันซื้อมายิกมาย่อยหั้นนะเฮามีเท่าใดเฮาก็ไปซื้อบางทีอันนั้นอันนี้บ่พอก็ไปซื้อ
โอ
บ่จื้อแล้วเนาะอันนั้นว่ามันสิหมด
้
แม่นเลย
เท่าใดนะ
บ่จื้อคือว่าเนี่ย
ถือว่าคาดเดาบ่ได้เนาะ
แม่น
สำได้เฮ็ดแต่ก็มันยิกมันย่อยเนาะอันตะปอกตะปูได้ย่าง
แต่ว่าคาดว่าไว้ก็ยัง
แม่น
เนาะ
หลายอยู่
มันก็เบิดไปมันนึงมันนึง
แม่นแต่ตะตะปูนั่นตะปูนี่บ่พอยังต้องแล่นไปซื้อเทื่อละน้อยหั้นนะ
แม่น
อืม
ทำได้เฮ็ดเฮือนแล้วก็มีแต่จกอย่างเดียว
โดย
อืม
อืมอิหยังก็อยากใช้คือว่านะ
แม่น
อันคือถ้าพ่อเพิ่นเป็นสร้างเฮ็ดนี่เพิ่นไปเรียนมาบ่สะพรหรือว่าเพิ่นแบบเคยเฮ็ดซื่อๆบ่
เพิ่นเคยเฮ็ดหรือว่าแบบว่าเฮาก็ใหญ่มาก็เห็นเพิ่นไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังนะแต่กี้
โอ้
เพิ่นก็เป็นช่างเฮ็ด
อย่าว่าเพิ่นไปเรียนจบด้านนี้มาบ่แม่นเนาะ
บ่ใจมักว่าเนาะ
โอ้ใจมักซื่อๆเนาะ
โดย
ติแต่บ่สั่งเนาะว่าเอออยากได้แบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้หมดนะ
<laughs>
โอ้อยากได้หมวดใดทรงใด
แบบขึ้นใจขึ้นแบบมากขึ้นแบบได้สมองขึ้นหนักเก่งนะเนาะคิด
แม่นบอกเพิ่นว่า แม่น
แบบออกได้เลยเนาะ
แม่นมีแต่เออเฮาอยากได้ทรงนี้เฮ็ดให้แน่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้
โอ้เป็นคนมีศิลปะทางด้านนี้
แม่นบางทีก็ ถามว่าลูกเฮ็ดได้แล้วแต่เจ้าเจ้าว่างามก็เออเราเฮ็ดก็เฮ็ดให้ได้
อืม ถือว่าเป็นอาชีพ ของเพิ่นเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวๆอ่ะว่าได้ใช้ซุมเฮา
โดย
ก็คนสปอร์ตซำนี้เพิ่นบ่ลืมไว้ได้
ก็ได้รบกวนขึ้นได้เฮิงเติบไปเนาะก็ยันว่าขึ้นอยากไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ
เออ ยันว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างให้หยังเนาะโดย
กวนเวลาขึ้น แม่น
แม่นก็เอาซำนี้ก่อนมื้อหน้าก็สิมาอัปเดตสปอร์ตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
โดย แม่น
<laughs>
อ่ะสบายดีสบายดีี
สบายด
สปอร์ตจะขอบใจ
นี่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็มาอัปเดตสาวพรถึงก็ได้เฮ็ดเฮือนดังหนึ่งเนาะเฮ็ดทรงโมเดิร์น ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซอยขึ้นแน่จากช่องเว้าเล่าวพาเพลินเนาะ ก็เลยได้มาอัปเดตสาววัน พรสาวาสก็มาเป็นครั้งแรกนี่แหละสาวาสก็ได้มาเห็นสาวพรตัวจริงเนาะ ก็สาวาสก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องสาวาสมาตลอดตลอดมาเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมอะไรเนาะ ก็สาวาสจะได้จบคลิปไปส่ำนี้ก็ไม่เจอกันในคลิปหน้าเนาะ ส่วนวันนี้ก็จะได้ล่ำลาไปเพียงส่ำนี้แหละกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี